นโยบายนะครับข้อสั่งการของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับและได้มีข้อสั่งการให้ดำเนินการในเรื่องการตรวจค้นปิดล้อมตรวจค้นนะครับทำลายเครือข่ายการค้ายาเสพติดรวมถึงอาวุธปืนต่างๆ ซึ่งก็เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่าง กระทรวงต่างๆนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานปปส.กระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็มีทางหน่วยงานทหารด้วยนะครับวันนี้เมื่อเช้า เราได้เปิดปฏิบัติการแล้วก็ลงในพื้นที่เป้าหมายต่างๆซึ่งเป็นเป้าหมายของสำนักงานปปส.สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในลงไปในพื้นที่ต่างๆก็เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำนะครับว่า ลงไปในเรื่องของการดำเนินการกับ ยาเสพติดค้นหานะครับผู้ค้า ผู้ลำเลียงนะครับต่างๆแล้วก็ลงไปถึงการ ขยายผลในเรื่องของการริบทรัพย์สินของผู้ทำความผิดด้วยและในขณะเดียวกันครับก็ทำลายเรื่องของอาวุธปืนนะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายอะไรต่างๆ ทุกอย่างนะครับในพื้นที่ของ หนองบัวลำพูเพราะว่าท่าน นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องการให้ จังหวัดหนองบัวลำพูนี้นะครับของเราเนี่ยเป็นพื้นที่หรือเป็นโมเดลต้นแบบเป็นจังหวัด สีเขียวนะครับที่จะปลอดจากยาเสพติดและก็สิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายนะครับผลการปฏิบัติการในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด หนองบัวลำพูได้นำเสนอหรือนำเรียนรายละเอียดให้กับท่านสื่อมวลชนได้รับทราบว่ามีผลการปฏิบัติอย่างไรบ้างตั้งแต่เริ่มต้นของปฏิบัติการรวมถึงการปฏิบัติการในวันนี้ครับ
ครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านรองเลขาธิการปปสนะครับที่กรุณาวันนี้ได้มาเป็นประธานในพิธีในการ นะครับปล่อยแถวรณรงค์กวาดล้างนะครับอาชญากรรมและก็ยาเสพติดนะครับ ซึ่งนะครับ ทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจากการที่ท่านรองเลขาธิการปปสได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าเราได้ดำเนินการในการเปิด operation นะครับในการปิดล้อมตรวจค้นนะครับ ตั้งแต่ ได้มีเหตุการณ์ที่นากลางนะครับก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมนะครับตั้งแต่วันที่ 18 นะครับ ตุลาคม 2565 นะครับหลังจากนั้นมาเราก็ได้มีการวางแผนในการที่จะดำเนินการนะครับปิดล้อมกวาดล้างนะครับตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ ตุลาคม 2565 นะครับมาถึงณปัจจุบันนี้เราดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ 38 ครั้งนะครับในการที่ปิดล้อมนะครับในการดำเนินการที่ผ่านมานะครับเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนะครับปปสนะครับภาค 4 นะครับทางฝ่ายปกครองนะครับโดยท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นปัจจุบันนี้ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็นะครับทางกรมนนะครับแล้วก็ทางสาธารณสุขนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ตำรวจทุกสาขานะครับจะเป็นของทางตม.นะครับแล้วก็ของ ทางท่องเที่ยวนะครับทางหลวงนะครับและทางพิสูจน์หลักฐานนะครับของเราเองนะครับก็ได้มีชุดปฏิบัติการนะครับในพื้นที่อยู่ทั้งหมดนี้7พื้นที่แต่มีชุดปฏิบัติการพิเศษด้วยอีก1ชุดนะครับทั้งหมดเป็น8ชุดนะครับในการดำเนินการที่ผ่านมานะครับผลการดำเนินการในการปิดล้อมกวาดล้างทั้งสิ้นใน38ครั้งนี้เราได้ดำเนินการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสิ้นนะครับ497รายนะครับเป็นของกลางนะครับเป็นยาบ้าทั้งสิ้นนะครับ 130,285 เม็ดนะครับยาไอซ์นะครับ 2.6 กรัมนะครับ อาวุธปืนนะครับแยกออกเป็น2ประเภทครับเป็นประเภท กึ่งอัตโนมัตินะครับปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติและเป็นปืนไทยประดิษฐ์ครับปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติที่เห็นข้างหน้าท่านนะครับจำนวนทั้งสิ้น20 กระบอกนะครับและเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับอีก1